เงินในฐานะโลหะต้องห้ามที่ถูกลืม เงินเคยเป็นหัวใจของระบบการเงินโลกมาอย่างยาวนาน คู่ขนานกับทองคำในฐานะหลักประกันความมั่นคงของมูลค่า แต่ประวัติศาสตร์กลับพลิกผัน เมื่ออำนาจการเมืองและโครงสร้างทางเศรษฐกิจเปลี่ยนทิศทาง เงินถูกลดบทบาทอย่างช้าๆ จนกลายเป็นเพียงโลหะที่ใช้ในเชิงอุตสาหกรรมและเครื่องประดับ ความจริงแล้ว เงินไม่เคยหายไปจากเวที แต่ถูกทำให้ผู้คนลืมเลือนและไม่ตั้งคำถาม ย้อนกลับไปในหลายศตวรรษ ระบบเงินตราหลายภูมิภาคยึดหลักเงินคู่ โดยมีทองคำและเงินเป็นฐานรองรับ ทั้งสองโลหะเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งและอำนาจการปกครอง ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือ ปริมาณและคุณสมบัติทางกายภาพ เงินมีมากกว่าทองทำให้เหมาะแก่การหมุนเวียนในชีวิตประจำวัน ขณะที่ทองคำถูกเก็บสะสมเป็นสมบัติเพื่อสร้างความมั่นคงระยะยาว แต่เมื่อเวลาผ่านไป อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างทองกับเงินถูกกำหนดโดยผู้มีอำนาจทางการเงิน ไม่ได้สะท้อนตามกลไกธรรมชาติ เมื่อสถาบันการเงินตะวันตกขยายอำนาจออกไปทั่วโลก ระบบเงินคู่ถูกบั่นทอนลงอย่างต่อเนื่อง จนเหลือเพียงทองคำที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมาตรฐานสากล ขณะที่เงินถูกผลักออกจากสมการหลักของระบบการเงินโลก การล่มสลายของบทบาทเงินไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นผลจากการเมืองและยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจ การผลักดันให้ทองคำเป็นสัญลักษณ์สูงสุดเพียงหนึ่งเดียวทำให้เงินถูกมองเป็นโลหะด้อยค่า ทั้งที่ในเชิงปริมาณและการใช้งาน เงินมีบทบาทสำคัญต่อการค้าระหว่างประเทศและชีวิตประจำวันของผู้คน ในยุคสมัยใหม่ เงินถูกผลักเข้าสู่การใช้งานด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม ตั้งแต่แผงวงจรไฟฟ้าไปจนถึงอุปกรณ์การแพทย์ แม้จะเป็นองค์ประกอบสำคัญของนวัตกรรม แต่กลับไม่ถูกนับว่าเป็นหลักประกันทางการเงินอีกต่อไป การตัดขาดระหว่างเงินกับสถานะเป็นสินทรัพย์สำรอง สะท้อนให้เห็นถึงการจัดลำดับคุณค่าที่ถูกกำหนดจากผู้มีอำนาจเหนือระบบโลก สิ่งที่น่าคิดคือ เงินอาจไม่ได้ถูกลืมเพราะไร้ค่า แต่เพราะมีพลังแฝงที่ผู้ถืออำนาจไม่ต้องการให้ถูกจดจำ หากเงินกลับมาเป็นสัญลักษณ์คู่กับทองคำอีกครั้ง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อโครงสร้างการเงินโลกอย่างมหาศาล ระบบทุนสำรองอาจต้องปรับใหม่ สถาบันการเงินที่ผูกขาดทองคำอาจสูญเสียอิทธิพล เงินจึงไม่ใช่เพียงโลหะประกายสว่าง แต่เป็นภาพสะท้อนการต่อสู้ระหว่างความทรงจำและการลืมเลือน การครอบครองและการผลักออก การอยู่ในสมการหรือถูกตัดทิ้ง หากเปิดหน้าประวัติศาสตร์ดูอย่างลึกซึ้งจะเห็นได้ว่า เงินคือโลหะต้องห้ามที่ถูกซ่อนจากสายตา แต่รอวันที่จะกลับมาอยู่ในเวทีอีกครั้ง เงิน 50 ดอลลาร์ สัญญาณความจริงหรือเพียงภาพลวง ราคาของเงินในตลาดโลกเคยแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ผู้คนคิดว่าไม่อาจหลุดพ้นไปได้ แต่กระแสล่าสุดกลับทำให้เกิดคำถามว่า เงินอาจพุ่งขึ้นแตะระดับ 50 ดอลลาร์อีกครั้งหรือไม่ คำถามนี้ไม่ใช่เพียงตัวเลขเชิงเทคนิค หากแต่สะท้อนถึงแรงกดดันที่สะสมมานานในระบบการเงินและการค้าโลก ในอดีตช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 20 มีเหตุการณ์การเก็งกำไรที่ทำให้ราคาของเงินทะยานขึ้นอย่างรวดเร็ว จนแตะระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ความร้อนแรงนั้นกลับตามมาด้วยการล่มสลาย เมื่อตลาดถูกแทรกแซงและผู้เล่นรายใหญ่พ่ายแพ้ เหตุการณ์ครั้งนั้นยังคงเป็นบทเรียนว่า ราคาของเงินสามารถถูกขับเคลื่อนด้วยพลังจากทั้งความต้องการจริง และแรงเก็งกำไรในเวลาเดียวกัน ปัจจุบันปัจจัยใหม่เริ่มก่อตัว ความต้องการเงินในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด การผลิตรถไฟฟ้า และเทคโนโลยีสื่อสารกำลังเพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน แหล่งเหมืองหลายแห่งกลับประสบปัญหาผลิตไม่ทันต่อความต้องการ ทำให้เกิดภาวะขาดแคลนเชิงโครงสร้าง การผสมผสานระหว่างแรงซื้อเชิงอุตสาหกรรม กับแรงลงทุนจากกองทุนการเงิน จึงกลายเป็นแรงผลักดันใหม่ที่อาจพาราคาสู่ระดับ 50 ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามเส้นทางสู่ราคานั้นไม่ได้ราบเรียบ เพราะตลาดเงินมีการควบคุมและกำกับจากศูนย์กลางใหญ่ ผู้ที่ครอบครองตลาดอนุพันธ์มีเครื่องมือในการกดราคา หรือปล่อยให้ราคาพุ่งขึ้นตามสถานการณ์ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอาจไม่สะท้อนความจริงของอุปสงค์และอุปทาน แต่ขึ้นอยู่กับการจัดการของผู้มีอำนาจในตลาดโลก เมื่อมองในเชิงประวัติศาสตร์จะพบว่า การเคลื่อนไหวของเงินมักมาพร้อมกับความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจและการเมือง ยามที่ผู้คนไม่มั่นใจในค่าเงินหลัก มักหันไปหาทองคำและเงินเพื่อป้องกันความเสี่ยง แต่หากการเข้าซื้อเงินเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลก ราคาที่ดูเหมือนเพ้อฝันอย่าง 50 ดอลลาร์ก็อาจกลายเป็นจริง คำถามสำคัญคือ หากเงินแตะระดับดังกล่าว ผลกระทบต่อระบบการเงินโลกจะเป็นอย่างไร ดอลลาร์ซึ่งครองสถานะทุนสำรองหลักอาจถูกตั้งคำถาม ทองคำซึ่งถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์ความมั่นคงเพียงหนึ่งเดียว อาจต้องแบ่งพื้นที่ให้เงินกลับคืนมา การเคลื่อนไหวเช่นนี้ไม่เพียงเปลี่ยนราคาสินทรัพย์ แต่ยังเปลี่ยนสมการอำนาจในระดับระหว่างประเทศ ผู้สังเกตการจำนวนไม่น้อยจึงมองว่า การคาดการเงินที่ระดับ 50 ดอลลาร์ ไม่ใช่เพียงการทำนายราคา แต่คือสัญญาณการเปลี่ยนยุค เมื่อโลหะที่เคยถูกลดบทบาทอาจกลับมามีที่ยืนบนเวทีใหญ่ หากเป็นเช่นนั้นจริง ทุกประเทศที่พึ่งพาระบบการเงินเดิมจะต้องปรับกลยุทธ์ใหม่โดยทันที ท้ายที่สุด ระดับราคา 50 ดอลลาร์อาจเป็นเพียงภาพลวงที่ถูกสร้างขึ้นด้วยการเก็งกำไร หรืออาจเป็นจุดเริ่มต้นของการพลิกโฉมภูมิรัฐศาสตร์ทางการเงิน ไม่ว่าเส้นทางจะไปทางใด การจับตามองเงินในห้วงเวลานี้จึงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าใจการเปลี่ยน
โลหะเงินกับเศรษฐกิจอุตสาหกรรม เงินไม่ได้มีเพียงคุณค่าในฐานะโลหะมีค่าเพื่อการลงทุน แต่ยังเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมยุคใหม่ ความต้องการเงินไม่ได้จำกัดอยู่ในตลาดเครื่องประดับหรือการสะสมทรัพย์ หากแต่กระจายตัวไปสู่เทคโนโลยีที่อยู่รอบตัวทุกคน ตั้งแต่พลังงานสะอาด การสื่อสาร ความมั่นคงทางสุขภาพ ไปจนถึงยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเปลี่ยนโฉมเศรษฐกิจโลก คุณสมบัติเด่นของเงิน คือการนำพากระแสไฟฟ้าได้ดีที่สุดในบรรดาโลหะทั้งหมด ทำให้เงินเป็นหัวใจของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และวงจรไฟฟ้า ทุกอุปกรณ์ดิจิตอลต้องใช้เงินในปริมาณหนึ่ง เพื่อทำให้ระบบทำงานได้อย่างเสถียร ยิ่งโลกพึ่งพาเทคโนโลยีมากเท่าใด ความต้องการเงินก็ยิ่งทวีคูณ หนึ่งในภาคส่วนที่ผลักดันความต้องการเงินอย่างมหาศาล คืออุตสาหกรรมพลังงานสะอาด โดยเฉพาะแผงพลังงานแสงอาทิตย์ แต่ละแผงต้องเคลือบชั้นเงินบางๆ เพื่อให้รับแสงและแปลงเป็นไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อหลายประเทศประกาศนโยบายลดการพึ่งพาพลังงานฟอสซิล ปริมาณการติดตั้งแผงพลังงานแสงอาทิตย์จึงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เงินกลายเป็นวัตถุดิบเชิงยุทธศาสตร์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะเดียวกัน กระแสรถยนต์ไฟฟ้าก็กำลังเพิ่มความต้องการเงินอย่างมหาศาล รถแต่ละคันต้องใช้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมาก ระบบควบคุมพลังงาน แบตเตอรี่ และวงจรประมวลผล ล้วนต้องใช้เงินเพื่อสร้างความทนทาน และการนำกระแสที่มั่นคง หากตลาดรถยนต์ไฟฟ้ายังคงเติบโตในอัตราที่สูง ความต้องการเงินก็จะขยายตัวตามไปอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่เพียงเท่านั้น เงินยังถูกใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์และสุขภาพ เช่น อุปกรณ์ฆ่าเชื้อที่ใช้คุณสมบัติต้านจุลชีพของเงิน หรือเครื่องมือวินิจฉัยที่ต้องการความแม่นยำสูง การประยุกต์เหล่านี้สะท้อนว่าเงินได้แทรกซึมเข้าสู่ชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างลึกซึ้งกว่าที่คิด แต่สิ่งที่น่ากังวลคือ ปริมาณการผลิตเงินจากเหมือง กลับไม่สามารถตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นได้ หลายประเทศที่เคยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ เริ่มเผชิญปัญหาทรัพยากรลดลง ต้นทุนการขุดสูงขึ้น และผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่ทำให้การขยายเหมืองยากขึ้น สถานการณ์เช่นนี้ทำให้เงินมีโอกาสขาดแคลนเชิงโครงสร้าง ซึ่งย่อมส่งผลโดยตรงต่อราคาในตลาดโลก การเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจอุตสาหกรรมยุคใหม่จึงทำให้เงิน ไม่ใช่แค่โลหะเพื่อเก็บรักษามูลค่า แต่กลายเป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ที่ประเทศต่างๆ ต้องแข่งขันเพื่อครอบครอง หากเงินขาดตลาด อุตสาหกรรมสำคัญหลายแขนงอาจสะดุด การพัฒนาพลังงานสะอาดอาจล่าช้า และความมั่นคงทางเศรษฐกิจของโลกอาจสั่นคลอน ดังนั้น การวิเคราะห์อนาคตของเงินจึงไม่สามารถมองเพียงด้านการลงทุนเท่านั้น แต่ต้องเข้าใจบทบาทในโครงสร้างอุตสาหกรรมโลกด้วย เงินคือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงเทค
ดอลลาร์เทียบกับมาตรฐานเงิน ดอลลาร์เป็นศูนย์กลางของระบบการเงินโลกมานานหลายทศวรรษ สถานะทุนสำรองหลักของโลกทำให้ทุกประเทศต้องพึ่งพาในการซื้อขายสินค้า และสะสมเป็นสมบัติของชาติ ทว่าความมั่นคงที่ดูเหมือนแข็งแกร่งนั้นกำลังถูกตั้งคำถาม เมื่อกระแสความเปลี่ยนแปลงของตลาดโลหะมีค่าเริ่มก่อตัวขึ้น และเงินกำลังถูกจับตามองว่าอาจกลับมามีบทบาทเคียงคู่ทองคำ เมื่อมองย้อนประวัติศาสตร์ จะพบว่าระบบการเงินโลกเคยพยายามใช้ทั้งทองคำและเงินเป็นฐานรองรับค่าเงิน แต่เมื่อมหาอำนาจบางกลุ่ม ผลักดันทองคำเป็นมาตรฐานเพียงหนึ่งเดียว เงินจึงถูกลดสถานะให้กลายเป็นโลหะรอง ที่ไร้สิทธิ์ตัดสินทิศทางของระบบการเงินโลก คุ้นชินกับการใช้ดอลลาร์ควบคู่ทองคำจนแทบลืมไปว่าเงินเคยมีอำนาจเท่าเทียมกัน หากราคาของเงินทะยานขึ้นแตะ $50 ภาพลักษณ์ของดอลลาร์อาจถูกสั่นคลอน ความเชื่อมั่นที่ผูกติดกับเงินสกุลเดียวจะเริ่มถูกตั้งคำถาม นักลงทุนอาจหันไปสะสมเงินเพิ่มขึ้นเพื่อลดความเสี่ยง ความสมดุลระหว่างทองคำกับเงิน จะกลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่แตกต่างจากอดีต ดอลลาร์ไม่ได้ถูกท้าทายเพียงจากเงินเท่านั้น แต่ยังเผชิญแรงกดดันจากการเปลี่ยนแปลงในระบบการค้าระหว่างประเทศ หลายประเทศเริ่มหาทางลดการพึ่งพา ด้วยการสร้างระบบชำระเงินของตนเอง การขยายความร่วมมือในภูมิภาค และการสะสมสินทรัพย์จริง มากกว่าพึ่งพากระดาษ หากแนวโน้มนี้ดำเนินต่อไป เงินในฐานะโลหะจริง อาจกลายเป็นเครื่องมือค้ำประกันใหม่ ที่ได้รับความเชื่อถือมากกว่าตัวเลขในบัญชีดอลลาร์ สิ่งที่น่าคิดคือ โลกอาจกำลังเดินเข้าสู่ช่วงเวลาที่มาตรฐานใหม่ ไม่ได้ยึดโยงกับสกุลเงินเพียงชนิดเดียว แต่ผสมผสานระหว่างทองคำ เงิน และทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์อื่น ๆ ความพยายามสร้างดุลใหม่นี้ อาจนำไปสู่การปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ของระบบการเงินสากล ดอลลาร์ยังคงมีพลังจากการเป็นสัญลักษณ์ของเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุด และตลาดการเงินที่ลึกที่สุด แต่พลังนั้นไม่ใช่สิ่งถาวร หากความเชื่อมั่นลดลงหรือเกิดการเคลื่อนไหวพร้อมกันจากหลายภูมิภาค โลกอาจเห็นภาพการท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การกลับมาของเงินในฐานะคู่แข่งทองคำจึงมีความหมายมากกว่าประเด็นราคา หากแต่คือคำถามเชิงโครงสร้างว่า ระบบการเงินโลกที่ยึดดอลลาร์เป็นแกนกลาง จะสามารถทนต่อแรงกดดันใหม่นี้ได้มากน้อยเพียงใด หากเงินถูกยกขึ้นมาเป็นมาตรฐานร่วม เส้นแบ่งอำนาจที่เคยชัดเจนอาจเริ่มเลือนราง และความไม่แน่นอนจะกลายเป็นสภาวะถาวรของโลกการเงิน ในอนาคตอันใกล้ โลกอาจไม่ได้ถามเพียงว่าดอลลาร์แข็งค่าหรืออ่อนค่า แต่จะถามว่าเงินในฐานะโลหะที่เคยถูกลืม จะกลับมาแย่งพื้นที่แห่งความเชื่อมั่นได้มากน้อยเพียงใด คำถามนี้ไม่ได้อยู่แค่ในห้องประชุมของนักลงทุน แต่สะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของสมการอำนาจระหว่างประเทศ
จีน อินเดีย และเกมเงิน สองประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ไม่เพียงแต่กำลังแข่งขันด้านเศรษฐกิจและอำนาจการเมือง แต่ยังเงียบๆเคลื่อนไหวในตลาดโลหะเงินอย่างน่าจับตา จีนและอินเดียคือกำลังสำคัญที่อาจนิยามอนาคตของเงิน ในฐานะทั้งวัตถุดิบและเครื่องมือทางการเงิน จีนในฐานะประเทศผู้ผลิตเงินรายใหญ่ของโลก มีทั้งเหมืองและอุตสาหกรรมที่ใช้เงินเป็นจำนวนมาก ภายในประเทศ เงินถูกใช้ในแผงพลังงานแสงอาทิตย์ อุปกรณ์สื่อสาร และอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ความต้องการภายในมหาศาลทำให้จีนต้องเก็บเงินไว้ใช้เองเป็นสัดส่วนสูง ไม่ได้ส่งออกมากเท่าที่เคยเป็น ภาพนี้สะท้อนว่า จีนมองเงินไม่ใช่เพียงสินค้า แต่เป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อสนับสนุนนโยบายพลังงานสะอาด และความมั่นคงทางเทคโนโลยี ในอีกด้านหนึ่ง จีนยังเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดโลหะมีค่า ผ่านการสะสมสินทรัพย์จริง ไม่เพียงแต่ทองคำที่ถูกกว้านซื้อเพิ่มขึ้นทุกปี แต่เงินก็อยู่ในสายตาของผู้กำหนดนโยบายการเงินเช่นกัน หากจีนสามารถสะสมเงินจำนวนมาก ก็จะมีอำนาจต่อรองสูงขึ้นในเวทีโลก โดยเฉพาะเมื่อการค้าโลกเริ่มเปลี่ยนทิศจากการพึ่งพาดอลลาร์ ไปสู่การแลกเปลี่ยนด้วยสินทรัพย์จริง ส่วนอินเดียแม้จะไม่ได้เป็นผู้ผลิตเงินรายใหญ่ แต่กลับเป็นผู้บริโภคสำคัญ ความผูกพันทางวัฒนธรรมทำให้เงินถูกใช้เป็นทั้งเครื่องประดับ และสินทรัพย์สำหรับสะสม ครอบครัวจำนวนมากยังคงซื้อเงินในรูปแบบเครื่องใช้ หรือแท่งโลหะ เพื่อเก็บรักษามูลค่า ความต้องการภายในประเทศจึงสูงมากต่อเนื่องมาหลายชั่วอนุคน อินเดียยังมีอุตสาหกรรมเครื่องประดับที่ใช้เงินมหาศาล เพื่อรองรับตลาดภายในและส่งออก การใช้เงินในระดับนี้ทำให้อินเดียมีอิทธิพลต่อราคาตลาดโลกไม่ต่างจากการนำเข้าทองคำ แม้จะไม่ได้ควบคุมเหมือง แต่ความต้องการมหาศาลของผู้คนก็ทำให้ประเทศนี้กลายเป็นแรงขับที่สำคัญ เมื่อพิจารณาร่วมกัน จีนและอินเดียจึงเหมือนสองขั้วพลังที่เสริมกัน ประเทศหนึ่งมีฐานการผลิตและการสะสม อีกประเทศมีวัฒนธรรมและความต้องการบริโภค หากทั้งสองยังคงเดินหน้าสะสมเงินในรูปแบบที่ต่างกัน โลกอาจเห็นสมดุลใหม่ที่ไม่พึ่งพาตลาดตะวันตกเป็นศูนย์กลางอีกต่อไป เกมของเงินในมือสองประเทศนี้ยังโยงไปถึงการเมืองระหว่างประเทศ หากจีนเลือกใช้เงินเป็นเครื่องมือสร้างระบบการค้าภายในเอเชีย อินเดียก็อาจมีบทบาทในฐานะผู้ซื้อรายใหญ่ที่กำหนดทิศทางตลาด ความเคลื่อนไหวเช่นนี้ ย่อมกระทบต่ออำนาจของตลาดเดิมที่เคยผูกขาดการกำหนดราคา ท้ายที่สุด บทบาทของ
อเมริกาและยุโรป ผู้ควบคุมตลาดอนุพันธ์เงิน ตลาดเงินโลกไม่ได้เคลื่อนไหวเพียงจากแรงซื้อขายจริงของผู้คน แต่ยังถูกกำหนดโดยกลไกที่ซับซ้อนในตลาดอนุพันธ์ ศูนย์กลางสำคัญอยู่ในอเมริกาและยุโรป โดยเฉพาะการซื้อขายสัญญาล่วงหน้าในตลาดการเงินขนาดใหญ่ การเคลื่อนไหวในพื้นที่เหล่านี้สามารถทำให้ราคาเงินเปลี่ยนแปลงได้ภายในเวลาอันสั้น โดยไม่จำเป็นต้องมีการส่งมอบโลหะจริง ระบบนี้ทำให้เกิดสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า ตลาดกระดาษ ซึ่งหมายถึงการซื้อขายเงินในรูปแบบสัญญามากกว่าการครอบครองแท่งโลหะจริง ปริมาณการซื้อขายในตลาดกระดาษ มักสูงกว่าการผลิตจริงหลายสิบเท่า ส่งผลให้ราคาที่ปรากฏในกระดาน ไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงของอุปสงค์และอุปทานในโลกวัตถุ แต่สะท้อนการเคลื่อนไหวของเงินทุน และกลยุทธ์ของผู้เล่นรายใหญ่ อเมริกาและยุโรปจึงมีอำนาจควบคุมราคาผ่านการจัดการในตลาดเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสัญญาขายล่วงหน้าในปริมาณมหาศาลเพื่อกดราคา หรือการปิดสถานะพร้อมกันเพื่อปล่อยให้ราคาพุ่งสูง กลยุทธ์เช่นนี้มักสร้างความผันผวนให้ตลาด และทำให้ผู้ถือเงินกายภาพสับสนว่าอะไรคือราคาที่แท้จริง การกดราคาผ่านตลาดอนุพันธ์ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยคงสถานะของดอลลาร์ในฐานะทุนสำรองหลัก หากเงินในรูปแบบแท่งโลหะ ถูกปล่อยให้มีราคาสูงเกินไป ผู้คนอาจหันมาสะสมแท่งเงินแทนการถือดอลลาร์ แต่ด้วยกลไกตลาดกระดาษ ราคาจึงถูกกำหนดให้อยู่ในระดับที่ไม่กระทบเสถียรภาพของระบบการเงินโลกที่อเมริกายังต้องการรักษา ยุโรปเองก็มีบทบาทไม่ต่างกัน โดยตลาดซื้อขายในกรุงลอนดอน เป็นศูนย์กลางสำคัญที่กำหนดราคาซื้อขายประจำวัน ผู้ถือสัญญาจำนวนมากสามารถสร้างอิทธิพลได้เกินกว่าปริมาณโลหะที่มีอยู่จริง การผูกขาดข้อมูลและกลไกการซื้อขายทำให้ตลาดเหล่านี้ถูกตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสอยู่เสมอ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ผู้สนับสนุนระบบอนุพันธ์ให้เหตุผลว่า กลไกเช่นนี้ช่วยสร้างสภาพคล่องทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถป้องกันความเสี่ยงได้ หากราคามีการแกว่งตัวแรง ก็สามารถบริหารจัดการล่วงหน้า อย่างไรก็ตาม เมื่อสัดส่วนของการซื้อขายกระดาษมีขนาดใหญ่เกินจริง ความเสี่ยงกลับถูกส่งต่อไปทั้งระบบ และบิดเบือนความจริงในตลาด ความขัดแย้งระหว่างตลาดกระดาษกับโลหะจริง จึงกลายเป็นสมรภูมิทางการเงินที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน ผู้ที่เชื่อในมูลค่าของเงินแท่งมองว่า ราคาที่เห็นไม่สะท้อนความจริง ขณะที่ผู้มีอำนาจในตลาดอนุพันธ์ยังใช้เครื่องมือนี้เพื่อรักษาสถานะของระบบเดิม คำถามใหญ่คือ หากถึงวันที่ความต้องการโลหะจริงเพิ่มขึ้น
อาเซียนในสมการเงิน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังถูกจับตามองว่าอาจมีบทบาทมากขึ้นในตลาดโลหะเงิน แม้จะยังไม่ถูกพูดถึงในวงกว้างเหมือนจีน อินเดีย หรืออเมริกา แต่หากมองลึกเข้าไปจะพบว่าอาเซียนมีศักยภาพซ่อนอยู่ ทั้งด้านทรัพยากร แรงงาน และตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่เป็นจุดเชื่อมระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย บางประเทศในภูมิภาคมีแหล่งแร่เงินและทองคำที่สำคัญ เช่นพม่า อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ เหมืองเหล่านี้อาจยังไม่ได้รับการพัฒนาเต็มที่ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการก้าวเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานโลหะเงินของโลก ปัญหาคือการลงทุนที่จำกัด และความไม่มั่นคงทางการเมืองที่ทำให้ทรัพยากรยังไม่ถูกใช้ประโยชน์อย่างเต็มศักยภาพ สิงคโปร์ในฐานะศูนย์กลางการเงินของภูมิภาค ก็เริ่มมีบทบาทสำคัญในตลาดโลหะมีค่า การจัดตั้งคลังเก็บโลหะและศูนย์ซื้อขายที่มีมาตรฐานสากลทำให้สิงคโปร์ถูกมองว่าเป็นประตูเชื่อมการลงทุนด้านทองคำและเงินเข้าสู่อาเซียน ความโปร่งใสและความมั่นคงทางกฎหมาย กลายเป็นจุดแข็งที่ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ลงทุนจากนานาประเทศ อย่างไรก็ตามภาพรวมของอาเซียนยังสะท้อนความเป็นผู้บริโภคมากกว่าผู้กำหนดทิศทาง ประเทศส่วนใหญ่ยังนำเข้าเครื่องประดับและสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้เงินเป็นส่วนประกอบมากกว่าการผลิตเอง การขาดโครงสร้างอุตสาหกรรมที่ครบวงจรทำให้ภูมิภาคนี้ยังไม่สามารถสร้างอำนาจต่อรองในตลาดโลกได้ หากมองในเชิงยุทธศาสตร์ อาเซียนมีความได้เปรียบจากการเป็นพื้นที่ที่หลายมหาอำนาจต้องการเข้ามาลงทุน ทั้งจีน ญี่ปุ่น อินเดีย และตะวันตกต่างเล็งเห็นศักยภาพของภูมิภาคนี้ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน การขุดแร่ และการตั้งโรงงานแปรรูปจึงเป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นมากขึ้นในอนาคต หากอาเซียนสามารถวางแผนและบริหารจัดการทรัพยากรเงินได้อย่างมีระบบ ก็อาจก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่มีน้ำหนักมากกว่าที่เคย แต่หากภูมิภาคยังคงทำหน้าที่เพียงแค่ตลาดรองรับสินค้า และไม่สามารถพัฒนาการผลิตในประเทศเองได้ เงินก็จะยังคงเป็นทรัพยากรที่ไหลออกมากกว่าที่จะสร้างความมั่นคงในระยะยาว อาเซียนจึงอยู่ในจุดชี้ขาด ว่าจะเลือกเป็นผู้กำหนดบทบาทในสมการการเงินโลก หรือยังคงอยู่ในฐานะผู้บริโภคที่ต้องตามกระแส สิ่งที่น่าจับตาคือ หากราคาของเงินพุ่งขึ้นแตะระดับ $50 จริง ประเทศผู้มีทรัพยากรอย่างพม่า อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์อาจได้รับโอกาสใหม่ในการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ ส่วนประเทศที่ต้องนำเข้าเช่นไทยหรือมาเลเซีย อาจเผชิญต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น จึงเป็นเกมที่ทั้งโอกาสและความเสี่ยงเดินคู่กัน อาเซียนจึงไม่ได้อยู่ข้างสนาม หากแต่ยืนอยู่กลางเวทีแห่งการเปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่าจะเลือกใช้ศักยภาพที่มีเพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ หรือจะปล่อยให้โลหะเงิน กลายเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่หลุดลอยไปเหมือนทรัพยากรหลายชนิดใน
เงินกับอนาคตภูมิรัฐศาสตร์การเงิน เมื่อมองย้อนเส้นทางทั้งหมดตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของเงิน การพุ่งขึ้นของราคา ความต้องการในอุตสาหกรรม ไปจนถึงการเคลื่อนไหวของมหาอำนาจ จะเห็นได้ชัดว่า เงินไม่ได้เป็นเพียงโลหะสีขาวที่ถูกหลงลืม แต่คือเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ ที่อาจเปลี่ยนทิศทางของระบบการเงินโลกในศตวรรษนี้ หากเงินสามารถขยับขึ้นแตะระดับ $50 ตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์ ความเปลี่ยนแปลงจะไม่ได้เกิดเพียงในตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ แต่จะกระทบถึงสมดุลระหว่างประเทศ ค่าเงินดอลลาร์ที่เคยผูกขาดความเชื่อมั่นอาจถูกท้าทาย ทองคำที่ครองตำแหน่งสูงสุดมายาวนาน อาจต้องแบ่งพื้นที่แห่งความศรัทธาให้โลหะอีกชนิดหนึ่ง ประเทศผู้มีทรัพยากรเงินจะถูกยกสถานะขึ้นเป็นผู้มีอำนาจต่อรองใหม่ เหมืองในพม่า อินโดนีเซีย หรือฟิลิปปินส์อาจกลายเป็นสมบัติที่มหาอำนาจต่างชาติเข้ามาแย่งชิง สิงคโปร์อาจเสริมบทบาทเป็นศูนย์กลางการซื้อขายและเก็บรักษาโลหะมีค่า ส่วนประเทศที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจะเผชิญแรงกดดันจากต้นทุนที่สูงขึ้น ความแตกต่างนี้จะสร้างรอยแยกภายในภูมิภาค และอาจกำหนดเส้นทางใหม่ของความร่วมมือหรือความขัดแย้ง มหาอำนาจตะวันตกที่เคยควบคุมตลาดอนุพันธ์เงิน อาจไม่สามารถกดราคาลงได้อีกต่อไป หากความต้องการของอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดและยานยนต์ไฟฟ้าเร่งตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปริมาณโลหะจริงที่ไม่เพียงพอจะกลายเป็นปัจจัยเร่งให้ตลาดกระดาษสูญเสียความน่าเชื่อถือ เมื่อถึงจุดนั้น ราคาที่แท้จริงอาจพุ่งขึ้นในลักษณะฉับพลันและไม่อาจควบคุม จีนและอินเดียที่สะสมเงินอย่างเงียบงันจะได้เปรียบอย่างมหาศาล เพราะทั้งสองประเทศมีทั้งความต้องการภายในมหาศาล และกลยุทธ์ระยะยาวในการลดการพึ่งพาดอลลาร์ หากเกิดการเปลี่ยนแปลงจริง อำนาจการกำหนดทิศทางราคาของเงินอาจไหลมาจากตะวันตกมาสู่เอเชีย และทำให้ภูมิรัฐศาสตร์การเงินของโลกเปลี่ยนไปในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สำหรับอาเซียน คำถามใหญ่คือ จะเลือกอยู่ในฐานะผู้บริโภค หรือจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำหนดกติกา หากยังขาดวิสัยทัศน์ เงินก็จะเป็นเพียงทรัพยากรที่ไหลออก แต่หากสามารถจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างระบบเก็บสะสมภายในภูมิภาค ก็อาจเปลี่ยนจากจุดอ่อนเป็นจุดแข็ง และสร้างความมั่นคงระยะยาวให้กับเศรษฐกิจ บทสรุปจึงไม่ใช่การคาดการณ์ว่าราคาเงินจะหยุดที่เท่าใด แต่คือการตระหนักว่าเงินได้กลับมาอยู่ในสมการการเมืองและเศรษฐกิจโลกอีกครั้ง
การเปลี่ยนแปลงนี้อาจนำไปสู่โลกที่ไม่ยึดติดกับมาตรฐานเพียงชนิดเดียว แต่เป็นโลกที่ต้องเผชิญกับความหลากหลายของหลักประกันค่าเงิน ไม่ว่าจะเป็นทองคำ เงิน หรือทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์อื่น ๆ ท้ายที่สุด เงินคือกระจกสะท้อนความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ มันบอกเล่าเรื่องราวของพลังงานสะอาด เทคโนโลยี ความมั่นคงและอำนาจของชาติ หากโลหะสีขาวนี้กลับมาได้รับการยอมรับในฐานะเสาหลักทางการเงินอีกครั้ง ระบบที่เคยมั่นคงอาจสั่นคลอน และโลกทั้งใบจะต้องปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไม่อาจย้อนกลับได้อีกต่อไป